ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรม แล้วเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปหัวใจของมันสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ร้อนไหม มีพัดลุงกำนัน ขายอยู่หลังเวทีเนี่ยห้าสิบบาทนะครับรายได้เขาให้กับกปปส ก็สามารถที่จะคลายร้อนได้มีสองแบบนะคะอย่าลืมไปช่วยกันก็แล้วกันจะได้คลายร้อนได้เดี๋ยวถ้าถึงวันที่เดินบางทีถือไปก็คลายร้อนแล้วลุงกำนันในช่วงเวลานี้อาจจะไปนู่นมานี่อย่างพรุ่งนี้ก็คงจะมีที่ไปอีกวันศุกร์ก็มีที่ไปอีกเพราะฉะนั้นถือพัดไปจะได้หายร้อน แต่ร้อนกายไม่เท่ากับร้อนใจ หลายคนถามจาน เอาไงเนี่ย มันจะจบไงเนี่ย ถามทำไมมันจบยังไงมันก็จบตรงที่เราชนะแล้วมันแพ้ไงล่ะ มันก็จบตรงที่มวลมหาประชาชนสามารถทำหน้าที่ในการปกป้องประเทศชาติแล้วก็ได้มีโอกาสปฏิรูปประเทศไทยให้พ้นจากอุ้งมือมารกำจัดระบอบทักษิณให้สิ้นซาก อันนั้นแหละจบยังไง เพราะฉะนั้น ไม่เอาละเราไม่ถามละว่าจบยังไง ทีนี้บางคนก็ถามต่อไปและจบเมื่อไหร่ แหมจะรีบร้อนไปไหน เรากำลังต่อสู้กับคนหน้าด้านที่ยื้อไปยื้อมา เดี๋ยวก็ขอพยานอีกเท่านั้นปากเดี๋ยวขอเวลาอีกเท่านั้นวันเอ้ยยังไงมันก็ลงท้ายแพ้มึงจะยื้อไปหาหอกอะไรก็ไม่รู้ อย่าลืมนะ ว่าพวกเราเนี่ย อาจจะเป็นคน ว่าเขาผิดแล้วแน่ๆดังนั้นการมาต่อสู้ของเรานั้นมีความชอบธรรม แต่จะมีคนอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งเราไปว่าเขาไม่ได้ เขาต้องการความมั่นใจ ว่าการออกมาต่อสู้อย่างพวกเราเนี่ยมีความชอบธรรมเขาจึงรอวันแน่ชัด ว่านางดอกงิ้วและขี้ข้าทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเขารอวันนั้นอยู่ เพราะว่าเราอาจจะเจอคำถาม เขาผิดจริงเหรอ เขาทำผิดกฎหมายเหรอ การที่เขาย้ายคุณทวินเนี่ยก็เขาเป็นผู้บังคับบัญชาเขาย้ายไม่ได้เหรอ และการที่เขาไม่ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาแถลงข่าวเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่มั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์ตัดสินเขาเขาพูดอย่างนั้นเขาผิดเหรอแน่เหรอ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เราก็เลยจำเป็นต้องรอ รอวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินว่าเธอผิดหรือไม่ผิด รอวันที่ปปช.จะชี้ความผิดของเธอ และเมื่อถึงเวลานั้นคนที่บอกแน่เหรอเขาผิดเหรอจริงเหรอ คงจะเลิกถาม แล้วก็จะเห็นว่ามวลมหาประชาชน ข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ มีความชอบธรรมที่จะออกมาไล่รัฐบาลนาง ดอกงิ้วและขี้ข้า เพราะฉะนั้น อย่าเร่งรัดอย่าเร่งรัด เพราะเราทำไปตอนนี้เราอาจจะได้จากพวกเราที่ใจง่ายนี่แหละ เราใจง่ายเพราะเรามั่นใจไปแล้วตั้งนานแล้ว ว่าเขาผิดแน่ๆเราถึงได้ออกมา แต่เราให้โอกาสกับคนที่เขาใจหนักแน่น ต้องการความแน่ชัด และเมื่อเขาออกมาต้องไม่มีใครประณามเขาว่าอีพวกเผด็จการอีพวกฉีกรัฐธรรมนูญอีพวกไม่เคารพกฎหมายเขากลัวคำเหล่านั้นซึ่งเราก็เข้าใจเขาที่เขากลัวให้โอกาสเขาหน่อยนะให้โอกาสเขาหน่อย ให้เขาได้ความมั่นใจ ว่ายิ่งลักษณ์และขี้ข้าผิดแน่ๆและการออกมาไล่รัฐบาลที่ผิดอย่างนั้น เขานั้นทำได้อย่างมีความชอบธรรมถูกกฎหมายอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญ พอถึงวันนั้นเราก็หวังว่า คนที่เคยถามว่าแน่เหรอผิดเหรอนั้นคงจะไม่ถามอีกใจจะแน่นสักแค่ไหนก็จะไม่ตีนลอยอีกต่อไปเอาตีนลงแสดงจุดยืนว่าจะอยู่ข้างความถูกต้อง ถึงวันนั้น เราจะเลิกพูดว่าเป็นกลางคือกลวง เราจะเลิกพูดว่าพวกนี้ตีนลอย เราจะเลิกพูดว่าพวกนี้โลกสวย แต่เราจะพูดว่าคนพวกนี้คือคนรักชาติรักแผ่นดินที่ต้องการมาร่วมกับมวลมหาประชาชนต่อสู้กับรัฐบาลทรราชให้มันหมดสิ้นแผ่นดินไทย พ่อแม่พี่น้อง เราเองนั้นต่อสู้กันมามากมายหลากหลายวิธี ด่าบนเวทีก็แล้ว ออกมาเดินกันไม่รู้กี่ครั้งกี่หนก็แล้ว มันก็ยังไม่ไปเพราะมันหน้าด้าน แต่มันก็เหมือนกับการวิ่งผลัดแหละ เวทีที่สามเสนก็เหมือนกับไม้หนึ่ง เวทีราชดำเนินก็เหมือนไม้สอง แล้วก็การแตกเป็นเจ็ดเวทีของเราก็เหมือนไม้สาม มาสวนรุมนี่ก็เหมือนไม้สี่ และเราจะมีไม้สุดท้ายที่จะออกไปแตะริบบิ้นก็คือกระบวนการยุติธรรมที่เรายังคงพึ่งพาได้อย่างแน่นอน พ่อแม่พี่น้องก็จะถามบอกว่า แล้วมั่นใจได้ยังไงอ่ะ มั่นใจได้ยังไงว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นจะพาพวกเราวิ่งเข้าเส้นชัยอกแตะริบบิ้นได้ แหมดูง่ายจะตายไป ดูจากการดิ้นพล่านของพวกเขาไงเราถึงมั่นใจว่าชนะ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะชนะ หนึ่งเขาคงไม่ยื้อ คนเราถ้าเราคิดว่าศาลตัดสินเราชนะแน่เราให้ตัดสินไปเลยเราจะยื้อหาอะไรใช่ไหมนี่ยื้ออยู่ได้ ยื่นจำนวนพยานเพิ่มบ้าง ขอเวลาชี้แจงบ้าง ให้เวลาไปก็แจงไม่ออกอยู่ดีแหละจะบอกให้รู้ด้วย จะส่งพยานมากี่คนกี่คนมาฆ่าตัวตายทั้งนั้น นั่นคือความดิ้นพล่าน นอกจากนั้น ขี้ข้า สอรส มีหน้าที่ด้านความมั่นคง แต่ดันเสือกนั่งประชุมกันเพื่อจะมีการแถลงว่ายิ่งลักษณ์ไม่ผิดอย่างไรและรัฐมนตรีไม่ผิดอย่างไรมีการเอากรณีนี้ไปเปรียบเทียบกับกรณีคุณสมัครอย่างนั้นอย่างนี้หน้าที่มึงเหล่าวะอยากจะรู้จังเลย นี่มันคือการดิ้นพล่านที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราชนะ นอกจากนั้น นักวิชาการ ทางด้านกฎหมายฝ่ายเขา ที่ปรึกษาทางด้านฝ่ายเขา ออกมาตีความกฎหมายเข้าข้างยิ่งลักษณ์ตีปาหน้าไซเหมือนกำลังจะบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ดีปปชก็ดีอย่าได้ตัดสินนอกจากทางที่พวกกูตีความไว้นะจะบอกให้ ชัดเจนมากชัดเจนมากชัดเจนมาก และนอกจากนั้นแล้ว เมื่อเราบรรดาขี้ข้านักวิชาการนักวิชาเกินนักกฎหมายทั้งหลาย พูดจาไป ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟัง เพราะรู้ว่าอยู่ฝั่งเดียวกัน ไปควักเอาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองออกมาพูดอีกแต่บังเอิญบังเอิญนะคะ รังสีขี้ข้ามันโผล่อยู่รอบกายเราก็ไม่เชื่ออีกอยู่ดีนั่นแหละ แต่หลังจากคนแก่คนเฒ่ารังสีขี้ข้าโผล่หัวออกมาพูดจาก็ปรากฏว่า ขี้ข้าปัจจุบันนั้นก็นำเอามาขานรับเอาจดหมายเปิดผนึกมาพูดมาจายังไงเป็นการตีปาหน้าไซ มีหนำซ้ำไม่พอนะครับขู่ด้วย ตัดสินไม่ถูกใจแล้วก็นองเลือดแน่นอนเฮ้ยคนเป็นรัฐมนตรีพูดอย่างนี้ได้ยังไง มีหน้าที่ดูแลความมั่นคงไม่ใช่เหรอ มีหน้าที่ดูแลความมั่นคงและจะปล่อยให้คนออกมาทำนองเลือดแล้วมึงจะมีหน้าที่กินภาษีกูไปทำไมเลิกซะเลิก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 เดี๋ยวนี้เลย ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลความมั่นคง แต่ดันพูดในสิ่งที่จะไม่เป็นความมั่นคงไม่มีปัญญาจะทำอะไรได้แล้วจะอยู่ให้เปลืองภาษีทำให้ไอ้พวกขี้ข้าหน้าโง่ทั้งหลาย นอกจากอาการ ของคนที่กำลังพล่าน แบบหมาจนตรอกที่เมาหมัดเหล่านั้นแล้ว ถ้าเราเชื่อ ในกฎแห่งกรรม ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องได้อย่างนั้น สำหรับ ยิ่งลักษณ์และขี้ข้า ถ้าเราเอาคำว่าทำมาพิจารณาเขา เราจะพบว่าสิ่งที่เขาทำนั้น มันเป็นความเลวร้ายซึ่งไม่มีทางจะส่งผลทางดีให้กับเขาเมื่อสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งเลวร้ายผลลัพธ์ที่เขาได้ก็ต้องเลวร้ายเหมือนกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ถามว่าเขาทำอะไรไว้บ้าง ตัวแรกเขาทำลาย เขาทำลายอะไร เขาทำลายระบบคุณธรรม แทรกแซงการโยกย้ายข้าราชการ คนทำดีไม่ได้ดี แต่คนสอพลอตอแหลเป็นขี้ข้าเฉลี่ยแบบลิ้นกระดาษทรายเบอร์ห้าได้ดิบได้ดีกันเป็นแถวนี่คือการทำลายระบบคุณธรรม เขาทำลายกระบวนการยุติธรรม ทำตัวเหนือกฎหมาย ไม่ยอมรับการตัดสินของศาล มิหนำซ้ำยังมีเหล่าบรรดาขี้ข้า ออกมาทำลายความน่าเชื่อถือของศาล ทำลายความน่าเชื่อถือขององค์กรอิสระ พูดหาว่าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแก หมาขี้เรือนเอ้ยความคันอยู่ในตัวไม่รู้ ดันเสือกไปโทษสถานที่ต่างๆนานาว่าทำให้คันความคันอยู่ที่ผิวหนังขี้เรื้อนในตัวมึงเองนั่นแหละรู้เข้าใจไหมพวกหมาขี้เรื้อน ทำลายความเป็นประชาธิปไตย ด้วยการใช้ระบบเผด็จการในรัฐสภา ใช้เงินซื้อสสเป็นขี้ข้า สามร้อยเสียงเหลือเสียงเดียว เพราะสามร้อยเสียงมันลงคะแนนเสียงตามไอ้เหลี่ยมเสียงเดียวสั่งว่าให้ลงอย่างไรก็ลงอย่างนั้นตามสันดานขี้ข้า ทำลายคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ถือว่ามีเงินเยอะ อยากให้ใครทำอะไรให้ ก็เสนอเงินด้วยยอดเงินที่ คนโลภยากที่จะปฏิเสธ ผลสุดท้าย คนที่เราเคยเห็นว่าเก่งว่าดี กลายเป็นคนเลวคนชั่ว ทำให้เราผิดหวังตามๆกัน แต่ว่ามีคนเคยพูดว่าอาจารย์ผิดหวังหรืออาจารย์หวังผิด ผิดหวังแปลว่าเราคิดว่าเขาดีแล้วเขาไม่ดีเราเลยผิดหวัง แต่หวังผิดแปลว่าอะไรเขาไม่ดีตั้งแต่ต้นแต่เราเองนั่นแหละไม่เห็นเพราะเขาแอบซ่อนความชั่วเอาไว้ เขาทำลายเศรษฐกิจของประเทศ ส่งออกตกต่ำ ตลาดข้าวไทย ที่เป็นไปเบอร์หนึ่งของโลก ก็ไม่ได้เป็นอีกต่อไป ทำลาย เอส เอ็ม อี ด้วยการใช้ประชานิยมสามร้อยบาทและ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปริญญาตรีได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน รายวันได้สามร้อย ปรากฏว่า เอส เอ็ม อี เจ๊งกันเป็นแถวๆปิดโรงงานจนคนตกงานเป็นจำนวนมากมายนี่คือการทำลายเศรษฐกิจของประเทศ สร้างภาระหนี้ให้ผู้คนมากมาย จนเงินหมุนเวียนในประเทศแทบจะไม่มี ทำลายความมั่นคงทางการเงินและการคลัง ด้วยการออกโครงการประชานิยมด้วยการไร้สำนึกความรับผิดชอบหวังจะได้คะแนนเสียงโดยไม่เคยคิดว่าประเทศชาติจะจิบหายอย่างไรกับการใช้เงินเหล่านั้น ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย ด้วยการไปกล่าวร้ายประเทศไทย ในเวทีโลก หาว่า กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ไม่มีความยุติธรรม บอกว่าพี่น้องตนตระกูลตน เป็นประชาธิปไตย แต่ถูกกลั่นแกล้งถูกขโมยประชาธิปไตยตอแหลสิ้นดีทำลายประเทศไทย นอกจากทำลายแล้ว ยังทำร้ายด้วย ทำร้ายใคร ทำร้ายประชาชนที่คิดต่าง ใครคิดต่างกูจัดการหมด ระเบิดบ้าง ปืนบ้าง จนพวกเรานั้นล้มตายไปยี่สิบกว่าชีวิตบาดเจ็บเจ็ดร้อยกว่าคนมันทำร้ายจริงๆ และไม่ว่าจะทำกี่ครั้งกี่ครา ก็ไม่เคยจับคนร้ายได้ ไม่ว่าหน้าตาจะเห็นชัดเจนอย่างไร จับไม่ได้ ก็เพราะว่า มีขี้ข้า เป็นคนที่ปกป้อง คนชั่วเหล่านั้น แม้แต่คนที่หมิ่นเจ้า ก็ยังสามารถลอยนวลไปได้ ถ้าหากว่าตำรวจไทยคิดจะทำอะไรจริงๆมันต้องทำได้แค่เพียงไม่ตั้งใจทำเนื่องจากเป็นขี้ข้า ทำลายแล้ว ทำร้ายแล้ว ยังทำชั่วอีกด้วย รัฐบาลนี้ การโกงกิน ไม่ใช่เรื่องที่จะหาได้ดูได้ยาก เพราะมันโกงอย่างหน้าด้านเหิมเกริมไม่เกรงใจใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโครงการข้าวหรือไม่ว่าจะเป็นโครงการเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำโกงตลอด นโยบาย ประชานิยมที่ออกมานั้น ก็ไม่มีความรับผิดชอบเลย เป็นนโยบายที่ทำออกมา นอกเหนือจะสร้างคะแนนนิยมให้ตนเองแล้ว ยังเปิดโอกาสให้ทุจริตได้ทั้งในระดับนักการเมืองและข้าราชการประจำ ความชั่วที่มีอีกก็คือ ให้ขี้ข้า บิดเบือนกฎหมาย เพื่อกลั่นแกล้งและรังแกคนที่คิดต่าง ขี้ข้าทั้งหลายและตัว ดอกงิ้วเอง โกหกตอแหลปลิ้นปล้อน สร้างเรื่อง ใส่ร้ายและที่สำคัญตีความกฎหมายเข้าข้างตัวเองตลอดไป ยามใดศาลตัดสินเป็นประโยชน์กับตนเองเงียบ แต่เมื่อไรศาลตัดสินแล้วเป็นโทษกับตนเองด่าศาลตลอดเลยนี่มันใครกันเนี่ย ทำตัวเหนือกฎหมาย ทำชั่วแล้วไม่ยอมรับ ทำลายความน่าเชื่อถือของศาล ทำร้ายแล้วทำลายแล้วทำชั่วแล้วยังทำผิดอีก ทำผิดกฎหมาย ทำผิดรัฐธรรมนูญ แต่ว่าไม่ว่าจะผิดกี่ครั้งกี่ครา ไม่เคยยอมรับคำตัดสินไม่ว่าของศาลรัฐธรรมนูญหรือขององค์กรอิสระดาหน้าออกมาพูดกันว่าจะไม่ยอมรับคำตัดสินและจะอยู่กันอย่างไร ผู้นำประเทศใด ที่ไม่ยอมรับอำนาจศาล ไม่เรียกว่าเผด็จการจะให้เราเรียกอะไรมันคือรัฐบาลเผด็จการที่ไม่ต้องการให้มีการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้น พยายามซื้อ คนในเส้นทางของกระบวนการยุติธรรม ต้นทางคือตำรวจ ต้นน้ำคือตำรวจกลางน้ำคืออัยการ ปลายน้ำคือศาล ปรากฏต้นน้ำและกลางน้ำนั้น หลายราย ขายจิตวิญญาณไปเรียบร้อยแล้ว พูดจาไม่เป็นมนุษย์แล้ว ยังโชคดีที่เรามีผู้พิพากษายังคงเป็นเป่าบุญจิ้นให้เราได้พึ่งพาอยู่ในเวลานี้ การทำผิดกฎหมายของเขานั้น มีทั้งเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ การออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอย ที่จะยกโทษให้กับฆาตกรคนเผาบ้านเผาเมืองและนักการเมืองขี้โกง ออกพรบเงินกู้ สองจุดสอง ล้านล้านนอกเหนืองบประมาณเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ และมีการโยกย้ายข้าราชการ ผิดกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ แต่ให้ขี้ข้านักกฎหมาย ออกมาพูดจาครึ่งเดียว บอกว่านางดอกงิ้วเป็นผู้บังคับบัญชา ย่อมมีสิทธิ์ย้ายได้ อ่าครึ่งนี้ไม่เถียงไม่เถียง คนเป็นผู้บังคับใช้ได้แต่อีกครึ่งหนึ่งทำไมไม่พูด ย้ายเขาไปนั้น เพื่อประโยชน์ของโคติวงศ์พงษาเอาญาติมาดำรงตำแหน่งเฮ้ยครึ่งหลังนี้พูดหน่อยสิโว้ยพูดหน่อยพูดหน่อย อย่าพูดความจริงเพียงครึ่งเดียว นั่นมันเป็นการโกหกตอแหล อ่ะ ทำอะไรอีก ทำอวดดี ท้าทายศาล และที่สำคัญ เขาท้าทายพวกเรามวลมหาประชาชนด้วยนะ เขาบอกว่า ถ้าเราออกมาเขาก็จะออกมา และเขามั่นใจว่าจำนวนเขาจะมากกว่าเราด้วยเขาจะมากกว่าเรา พูดไม่อายปาก ดูบลูสกายบ้างหรือเปล่า เวลาลุงกำนันเดินตามถนนต่างๆเนี่ยมวลมหาประชาชนเข้าร่วมเท่าไหร่ ไปหน่วยงานราชการการต้อนรับเป็นอย่างไร ไปรัฐวิสาหกิจนั้นการต้อนรับเป็นอย่างไร ความหลากหลายของกลุ่มของพวกเรานั้นเหนือชั้นกว่าเขามีแต่มวลชนเสื้อแดงบอกได้แต่ว่ามาจากพื้นที่ใดแต่ไม่เคยบอกความหลากหลายของอาชีพได้ชัดเจนอย่างพวกเราแล้วจะสู้อะไรกัน แต่พ่อแม่พี่น้อง อย่าประมาทนะ เงินเขาเยอะนะ ถ้าเกิดเขาจ้างกันวันละพันสองพันคนโลภที่เห็นแก่เงินมากันขึ้นมาแล้วพวกเราที่มาด้วยใจเดี๋ยวจะจ่อยนะ ลุงกำนันเป่านกหวีดเนี่ยมาไหม มาคนเดียวหรือมาหลายคน จะไปชวนเพื่อนมาไหม จะไปลากญาติมาไหม จะปิดบ้านแล้วมาทั้งโคตรไหม เออ มันต้องให้ได้อย่างนั้น เขาอวดดีท้าทายเราอยู่ เราต้องไม่ยอมแพ้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาทำวาทกรรม วาทกรรมที่เขาทำอยู่ทุกวันอย่างเช่นถูกกลั่นแกล้ง เอากฎหมายมาไล่ล่า กฎหมายเขาเอาไว้จัดการให้บ้านเมืองมีระเบียบใครจะไล่ล่าเมือง ไม่ทำชั่วกฎหมายมีปัญญาทำอะไรได้ไหม ไม่ได้นี่ทำชั่วเอาไว้ ไม่ได้รับความเป็นธรรม จะดูอะไรกันที่กฎหมายทำไมไม่ดูเจตนา ดูเรียบร้อยแล้วว่าเจตนามึงชั่ว ไม่ใช่ไม่ได้เด้อ ตัดสินไม่ถูกใจบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ ขู่เหรอขู่เหรอ จะลุกเป็นไฟเพราะอะไร จะออกมาทำร้ายพวกเราเหรอ ชกลมไปเถอะลุงกำนันบอกแล้วมีอาวุธมาเมื่อไหร่กูกลับบ้าน คราวนี้เป็นหน้าที่ตำรวจทหารแล้ว ถ้าตำรวจทหารเห็นเขาพกอาวุธมาแล้วไม่ทำอะไรคราวนี้เราก็ไม่จ่ายเงินเดือนแล้วล่ะภาษีเป็นของเรานะจะบอกให้รู้ด้วย แต่พวกเรานะ่ะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ไม่มีทางหรอกที่จะมาให้เขามาทำร้ายพวกเราจริงไหม คนดีชีวิตมีค่านะโว้ยไม่ใช่หมาข้างถนน นอกจากนั้นอีกวาทกรรมอันหนึ่งของเขาก็คือ มาจากการเลือกตั้ง มาจากการเลือกตั้ง ชนะการเลือกตั้งนั้นทำได้ก็แค่ตั้งรัฐบาล แต่หลังจากตั้งรัฐบาลแล้วบริหารประเทศก็ต้องถูกตรวจสอบ มาอย่างชอบธรรมทำระยำกูก็ไล่มึงจำไว้ด้วย มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้การโกงนั้นถูกกฎหมายหรือมีความชอบธรรมจำไว้นางดอกงิ้วและบรรดาขี้ข้า วาทกรรมอย่างเงี้ยหลอกได้เฉพาะสมุนขี้ข้าโง่ๆเท่านั้นแหละแต่มวลมหาประชาชนนั้นหูตาสว่างฉลาดเฉลียวไม่มีวันตกเป็นเหยื่อวาทกรรมห่วยๆอย่างนี้เราจะบอกให้ดูด้วย และล่าสุดนี้ ทำมายา หกล้มเท้าแผล ไส้เฟือก แต่ช่วงสงกรานต์กูสาดน้ำลืมตัวไม่รู้เจ็บข้างไหน สงกรานต์หมดเอ้ากูเจ็บอีกรอบหนึ่งละตายละเพิ่งนึกออกอีตอนนี้นี่เอง จะใช้มายาหญิงปกป้องตัวเองให้พ้นจากการทำชั่วเชอะ ใครจะไปยอมคนเราเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะจะเป็นชายเป็นหญิงจะเป็นกระเทยเป็นอะไรถ้าชั่วกูด่าทั้งนั้นไล่ทั้งนั้นจำเอาไว้ อย่าอ้างมายาหญิง ที่จะทำให้ตัวเองพ้นจากการถูกไล่ เพราะทำผิดทำชั่ว คนเรานั้น ความผิดความชั่วไม่เกี่ยวกับเพศ เกี่ยวกับสันดานเกี่ยวกับสันดานมันไม่เกี่ยวกับเพศ ผู้ชายดีก็มีผู้ชายชั่วก็มี ผู้หญิงดีก็มีผู้หญิงชั่วก็มี กระเทยดีก็มีกระเทยชั่วก็มี แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ดีกูจึงต้องไล่และขี้ข้ามึงก็ไม่ดีไม่ดีกันทั้งคณะมันจึงต้องไปทั้งคณะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง อย่าใจร้อน เราชนะแน่ๆแต่ว่าเราต้องไม่เร่งรัดจนกระทั่ง คนที่กำลังรอที่จะ ออกมาอย่างชอบธรรมจะไม่ออกมา ถ้าเราออกมาในยามนี้ หลายคนก็บอกช้าจังเลยเดินกันอยู่ได้เดินกันทุกวันเดินหาอะไรเดิน พวกนั้นไม่เข้าใจ เราต้องการจำนวนคนมากมายและเรารู้ว่ามีคนจำนวนหนึ่ง รอที่จะมีปรากฏการณ์แห่งความชอบธรรมแล้วเขาจะออกมา รอเขาหน่อยนะพวกเรารอเขาหน่อย หนทางที่เขาจะชนะนั้นมองไม่เห็น แม้แต่รูที่จะให้มดรอดได้แล้วเราจะใจร้อนไปทำไม แต่หนทางชัยชนะของเรานั้นสว่างไสวยิ่งกว่าสปอตไลท์หลายหมื่นวัตต์ด้วยซ้ำไปจะกลัวอะไรกัน เพราะฉะนั้น ปล่อยให้อากาศมันร้อนไป แต่ใจเราอย่าร้อน เรารอวันแห่งชัยชนะของเรา เพราะเราอยู่กันมาได้ จะหกเดือนอยู่แล้ว ถ้าอีกสักเดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือนทำไมเราจะทนกันต่อไปไม่ไหวถ้าร้อนนักก็ไปซื้อพัดลุงกำนันมาก็ได้นะ ร้อนกายคลายด้วยพัดแต่ร้อนใจนั้นคลายได้ด้วยสติปัญญาและการรู้จักคิดใคร่ครวญอย่างเป็นเหตุเป็นผลแล้วเราชนะแน่นอนครับขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับ